กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับแม่น้องเตอร์อีกแล้วมื้อนี้กันเนาะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเข้าสู่ซ่องของแม่น้องคอปเตอร์คือเก่ามื้อนี้กันเนาะมาพบมาพ้อกันก็อยู่ในครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางอันประตูสร้างเฮาคือเก่ามื้อนี้กันเนาะฮ้อนอ้าวอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเพิ่นก็สิอยากกินข้าวแล้วเนาะแม่น้องเตอร์เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็โทรทางพ่อไอเตอร์เพิ่นขึ้นมาเอาอยู่เนาะขึ้นมาเอาลงไปช่วยกันเอาลงผู้เดียวมันคือสิบ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันไอตาเพิ่นก็นอนอยู่นำเพื่อนป้าเพิ่นแหละเนาะฝากไว้นำเอ้ยครีมเพิ่น ก็เลยขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับข้าวกับน้ำให้เพิ่นเนาะ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่น้องเตอร์ได้หยัง อันเพิ่นเฮ็ดอีกมื้อนี้คือสิแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าปิดจ็อบมื้อนี้เนาะก็เลยแม่น้องเตอร์ก็เลยอันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มีอัน ต้มไก่สู่เพิ่นกินมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีต้มไก่แน่แล้วก็ลงไปเบิ่งทางลุ่มพุ่นแหละเนาะเบิ่งเดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิกลับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อ นี่กำลังพดโอ้ยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะพ่อไอเตอร์เพิ่นก็ยังบ่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาแล้วบ่เดินได้โทรเพิ่นขึ้นมาเอาช่อยเนาะลงไป ตู้สร้างกินข้าวแล้วจัก เพิ่นเพิ่นสิแล้วมื้อนี้เนาะแม่น้องเตอร์ลงไปเบิ่งแต่เช้าพุ่นกับเพิ่นกำลังอัน ก็อีกข้างหนึงขันห้องเพิ่นก็ยังอีกข้างหนึงเนาะกับเทพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเทพื้นก็คือสิแล้วมื้อนี้เนาะแต่ตอนนี้กำลังสิเที่ยงใกล้สิเที่ยงแล้วก็ เพื่อค่ำก็คือสิแล้วเหลือแต่เทพื้นเนาะเดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิลงถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะอยู่ ทางอันลุ่มพุ่นแหละเนาะพุ่นพ่อไอเตอร์เพิ่นก็ขึ้นมาเอาได้โทรไวรวดเร็วทันใจแท้นั่นก็ได้
สบายดี
<laughs> โดยมันหิวข้าวแห้งบ่ประตูช่างอยากกินข้าวแล้วบ่
คุณสร้างคุณครับ
ไหวบ่เจ้านะจักได้ใดต่อจ้อยนี่ก็ได้
บายบายบาย
ชิมมึงดู สู้ๆเนี่ยเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้ามีทางแม่ใจดีเพิ่น ได้ชุดช่วยมากกะ เฮาก็เฮ็ดเอา คนช่วยมากนะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ครอบครัวพ่อแม่หลายๆเด้อเนาะที่สุดช่วยมาทางครอบครัวลูกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อเนาะ ครอบครัวพ่อแม่อยู่เย็นเป็นสุขให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยต่อไปภายหน้าเนาะให้ลูกมาสำไรก็ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ ได้แล้วบ่ชิมได้บ่
แซ่บเลย
แซ่บเลย
อืมแซ่บเลย
<laughs> มีต้มไก่มื้อนี้เบิ่งคนมึงดูอ๋อน้ำดวงย่านบ่พอกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไก่ตัวเดียว
อืมต้มไก่ตัวเดียว มันชื่อได้ตัวเดียวคืนนี่มาเช้าเป็ดน้ำ
<laughs> มันย่านบ่พอกิน อ่าตัว
โบโบมีเป็ด
<laughs> ย่าแล้วเนาะกินซัมมี่นะคะก็ได้ปะเดี๋ยวเอาลงไปเบิ่งทางลุ่มพุ่นแหละทางล่างพุ่นแหละปะเดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิได้ถ่าย อัน อัปเดตทางเพื่อนซ่านของแม่น้องเตอร์เองให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวลงเบิ่งทางลุ่มพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ลงมาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะนั่งท่าอยู่หิวข้าวได้ไปจัง <laughs> โอ้ย พอจนปูชาทาเลยติ <laughs> ทางสร้างเพิ่นก็อยากกินข้าวเลยพ่อแม่พี่น้องเลยปูสาทาเรียบร้อยเลย โอ้
เอานั่นได้เก็บ
อ้าเท่าอ้าวสะอ่ะ
ของมาจะถ้าตกเลย
โอ้
ยังไม่ได้
เอ้ มาหมดหมอเลย ไทยเดียวเราบอกทางในผู้
เครื่องแคว
ยังเคิกนึงบ่
คุ้มอยู่คุ้มกินข้าวอยู่
<laughs> คุมหน่อยยังเรามากินข้าวก่อนตัวเอ้ย
ตู้นะตู้นั้นบอกว่ามาแล้วก็
เดี๋ยวอีกสี่หาก้อนก็แล้วเนาะก็ทั้งห้องผู้ เหลือแต่เทพื้นบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ของมาเด้อมาเด้อกินข้าวกันเด้อ
อ๋อใช้หมดเลย
เบิ่งเดี๋ยวมาตักต้มตักแกงให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวจะมาทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ อ๋อต้องได้เพียงฉันนะ ได้พาอันยาพ่อเรื่องอันนี้
เขาจะพอช่วยอีก
พาข้าวยาพ่อมาช่วยอีก
เออช่วยอีกอ๋อทุกคน
<laughs> มีทั้งพาข้าวยาพ่อกับมีพ่อแม่พี่น้องเลย
ต้มไก่มาเติมอีก
ต้มไก่เติมอีกบ่ได้ก็จะความสิว่าได้มื้อนี้เนาะ
คนที่ว่า
โอ้ยบุกแล้วมื้อนี้นะ
สร้างเขาไล่ซ้ำเห็นเรื่องน้อย
แน่นอนน่ะนะคือแล้ว
แต่ทั้งวัดทั้งว่าผมก็มาค้ำพาแบกมา
ทางยาพ่อเพิ่นเอามาให้นำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็ย่อมานี่เลยใกล้วัด เนาะ <laughs> โอ้ย
ขาไก่สองตัวผม
น้ำดวงติพุ่นน่ะมีแต่น้ำพุ่นบ่ตกก็น้ำหลายซ้ำ พุ่นใกล้วัดเนาะทางยาพ่อเพิ่นสันข่าวแล้วเพิ่นก็ย่อมานี่ต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทางยาพ่อเพิ่นอีกรอบนึงที่มาช่วยทางเฮาอีกพุ่น อ่า เอาติบข้าว
ฮะ
อือเถอะ กระตุกบักง่ายเต็มอยู่บาดนี้
ดื่มกันแล้ว
ดื่มนั่นเลย ดื่มกับพักเตียนนะ
ดื่มเฮ็ดเพาะเฮ็ดแพะแล้ว
มีแกงเห็ดเพาะอีกดิ
อืม
อ่าตัวอย่างนั้นเนาะแกงเห็ดเพาะนี่ยังเตอร์ก็ไปหาเห็ดเพาะพังเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วบื้อนี่สิไปหาเห็ด หาได้อยู่ได้กินแล้วบาดนี้เนาะหลังจากนี้ก็ได้แต่ถ่ายเฮือนนี่ซันแล้วให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าแม่น้องเตอร์ก็บ่ได้ไปทางใด เบิ่งทางตู้สร้างเพิ่นอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพังเบิ่งมื้ออื่นสิได้ออกไป เข้าป่าเข้าดอนพุ่นแหละ เพิ่นเฮ็ดแล้วกันเนาะ เอากินมานี่
เอากินข้าวเด้อ
ไปกิน อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อน เนาะ เอาไปในทางนั้นติ๊บข้าวนะบ่ติ๊บข้าวน้อยก็มี เนาะเพิ่นเรียนเป็นกองไว้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่เพิ่นก็สิเดือแต่เทนี่แหละก็กะเดือ ข้างบนเนาะก็ห้องกับผู้ เดือสี่หาก้อนเด็กก็แล้วเนาะเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิมาต่อ ได้สองห้องพอดีพ่อแม่พี่น้องแต่ก่อนมาสิเอาห้องเดียวเนาะแต่ทางไอเตอร์เพิ่นก็อยากได้อีกก็เลย กันให้เพิ่นอีกห้องนึงก็พอดีเป็นสองห้องเนาะ มาเดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิมาถ่ายให้เบิ่งทางห้องนี่ อันนี้เพิ่นเทแล้วนี่เนาะ เพิ่นก็ยังสิคัดให้อีกอยู่เพิ่นพี่น้องเลยเนาะเพิ่นยังสินั่นอีกอยู่นี่ เพิ่นเทก่อนเทแต่เมื่อวานนี่ตัวนี้เนาะ เทห้องแล้วตัวนี้ เบิ่งอีกห้องนี้ ห้องนี้เพิ่นก็เทแล้วเนาะเฮาก็ยังบ่ได้ เก็บกวาดยังบ่ได้เก็บออกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไม่ตอกถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้เฮาก็สิได้ เมียน ทางนอกทางในเนาะ เพิ่นก็เรียนเป็นกองเป็นกองไว้อยู่เนาะเดี๋ยวเพิ่นก็เหลือแต่เท อันใน ทางนอกนี่เนาะเฮือนใหญ่นี่ ทางห้องทางหยางเพิ่นก็เทเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นดินที่ เพิ่นส่วนออกมาจากข้างในนี่เนาะในเฮาเอามาใส่หลายโพด แมงเตอร์กะ บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็มาใส่หลายเพิ่นก็เลยส่วนออกมาบักหลายหนึงพ่อแม่พี่น้องก็ดีคือกันเนาะเพราะว่าเฮาจะได้มาถมทางนี้ ใส่มันอัน เพียงกันเพื่อ ตอนหน้าไปเฮาก็จะได้เฮ็ดต่อ เฮือนครัวเฮือนหยังออกมาพี่เนาะ มันก็จะได้เฮาจังได้มีดินถมเลยเนาะทางนี้ เหลือแต่ทางนี้เพิ่นยังเทนี่เนาะ เพิ่นก็เลียนไว้แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็เอาเหี่ยวหยังมาใส่นี่ก็ มันก็สิได้เทเลยหลังจากกินข้าวแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ฮะคือสิสำเร็จมื้อนี้กะ เหลืออีกของนี้ ก็แล้วเรียบร้อยห้องทางนี้กันเนาะ หนึ่งเตอร์ได้ก็ได้เป็นสองห้องบัดนี้ เอามาเบิ่งข้างนอกเพิ่นข้างนอกเฮาก็ยังบ่ได้เก็บบ่ได้เมียนเนาะเพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นพี่น้องเฮาต้องถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาจะได้เก็บได้เมียนอัน เด็กหลาไม้ตอกนำมันนี่เนาะเฮาก็สิได้เก็บเมียนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยจับเจือ เบิ่งว่าแล้วก็ไปเอาน้ำหวานน้ำอันนั้นมาให้เพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกันเนาะ ไปมาพี่แม่น้ำให้ตู้ก่อนเห็นน่ะมีทาง น้ำบอกน้ำหวานที่แม่เพิ่นเอามาให้เลยเนาะเอามาสู่เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวสิไปซื้อน้ำแข็งพ่อแม่พี่น้องเลย หลังจากเพิ่นกินข้าวน้ำแล้วก็ให้เพิ่นกิน น้ำบงน้ำหวานพอแดดได้ลูกบ่มากเลยอะแดดมื้อนี้กันเนาะ อ้าวฝนสิตกบ่ไอเตอร์ก็ไปซื้อน้ำแข็งมาให้ประตูดู
ข้าวว่าเลย
เอาน้ำ
เห็นมือเห็นมือ เห็นมือเห็นมือ
ไปล้างมือค่ะสิกินนะลูกอ้าวมากินสอเพิ่นนี่นะเอาสบายดีก่อนตัวนะ
สบายดี
เอ้ย
เอา
เอาลงเลย
ตั้ง
เอากินกิน อ่านั่นก็ให้เลย ให้ยังลูก ป้าป้าเมื่อไหร่ก็อยากกินข้าวบ่สบายดีก็ลูกละไม่ให้กินข้าวไว้ ป้าไปกินข้าวบ่ลูกอันทุจ้าก่อน โอ้ยหากระ อ๋ออยู่ลงมือครีมหากระตื่นนอนเนี่ยนี่ลูกชายก็ได้ป้าป้าไปสับป้าไปป้อนข้าวป้าดูไป ดินแห่ทรายห้าเพิ่นกระเถาะอยู่กันทางเลยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นชวนบ่แล้วถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็แมงเตอร์ก็ชวนเข้าไปในเพิ่นได้ย่านฝนตกย่านน้ำมาแล้วก็ มันเป็นทางน้ำลงไปให้หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ย่านมันน้ำไหลไปเนาะ เดี๋ยวถ้าพังเมืองเพิ่นเฮ็ดก่อนเดี๋ยวตอน แรงก็คือสิแล้วเลยเนาะ ไป เดี๋ยวไปป้อนข้าวหลวงตาก็ป้าป้าโอ้ยให้ดูก็อยากกินข้าว
หนูอยากกินที่
อยากกินชิ้นโอ้ยกินชิ้นไก่น้ำเพิ่นนะป้าป้ามาพี่เมตากไว้อยู่ทางเฮือนป้าพี่มามากินน้ำพี่มา ใช่ ใช่มาอยู่น้ำโมลูก ไอ้ครีมกะ อยากกินข้าวแล้วเบิ้งเบิ้งสายป้อนข้าวลูกก่อนบาทนี่ ฮะใช่น้องใช่ชิมมี่ได้สบายดี
สบายดี
สบายดีโดย ไปชิมไปใช้จ้ะ ไปดินบ่ อ่าไปดินน้องเชออ่าน้องเชอเพิ่นก็ไปลงมามื้อนี้เนาะ เอ้ยชิมมี่ไปขึ้นไปดินเฮือน้องเชอดินผู้ ไปฉันป้อนข้าวไอ้ต้าก่อนฉันพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยว อัน มาพบพ่อกับแม่น้องเตอร์ใหม่ อีกมื้อหน้ากะสิได้ทาย อัน ทางไปหาอยู่หากินผู้ใดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบัดนี้เนาะเพราะว่าทางตู้สร้างเพิ่นก็สิได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วแต่เนาะแม่น้องเตอร์กะ สิได้ไปหาอยู่หากินทางป่าทางดอนผู้ใดบัดนี้ก็ได้เฝ้าเพิ่นอยู่ก็เลย บ่ได้ไปทางใดได้แต่ถ่ายน้ำ อันเฮือนน้ำซานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ไปแม่น้องเตอร์ก็สิมาป้อนข้าวไอ้ต้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ จบคลิปไปก่อนพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าโดยเมียนุอยากกินน้ำต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมและกดติดตามทางช่องของแม่น้องคอปเตอร์เนาะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เมื่อสุขุสุคนแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นที่สุดช่วยลูกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมาเนาะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยต่อไปภายหน้าเด้อแม่เด้อเนาะแม่ให้มาคำใดก็ขอให้กลับคืนหาครอบครัวพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้อยู่มันก่อนยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุเนาะเนี่ยลูกกินข้าวบอกป้าลุงไหม กินข้าวก่อนเด้อจ้ะตากินข้าวก่อน เดี๋ยวพ่อกลับไปตาใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกดูดู หากระตื่นนอนเนาะมาแต่เฮือน กะอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วกับเพิ่นมามากะเพิ่นตื่นเลยอยู่น้ำเอ้ยครีมถ่า ไปเดี๋ยว แมงเตอร์ก็หาป้อนข้าวป้อนน้ำลูกก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ลาลงแล้วพอกันคลิปหน้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีเตอร์เอ้ากินข้าวแล้วนะบ่
สบายดี ดูคนนี้แล้วของเรื่องน้ำแม่ไปซื้อน้ำแข็ง
โดย เออไปซื้อน้ำแข็งให้ตู้สร้างโดยโดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไปสบายลาแล้ว
สบายดีบ๊ายบาย